เนี่ยผมขอเสียงแค่ แค่นี้พอขอเสียงสีม่วงหน่อย โอ้ยโอ้
มาถึงเกมที่สองในสัปดาห์นี้นะครับผมเกมนี้อย่างที่เห็นไปนะเพราะว่าเรามีเด็กเก่งกีฬาวอลเลย์บอลนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้นะฮะจะต้องใช้ skill นะครับเกี่ยวกับการใช้แขน การทรงตัวความว่องไวนะครับผมและที่สำคัญต้องมีสตินะครับ
เป็นเรื่องที่ง่ายมากสำหรับผม
คือผมเนี่ยกับลูกอะไรที่มันกลมๆเนี่ยอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็ก
เฮ้ยคุณเป็นนักบาสนี่
ใช่ผมแบบเข้ามือถนัดอยู่แล้วแล้วนี่คือเป็นท่าของนักกีฬาบาส
พี่ผมดึงข้อบ่อยการดึงข้อเนี่ยต้องใช้ skill หลายส่วน
ครับผม
ใช้มัดกล้ามเนื้อหลายส่วนใช่ไหม
ใช่ครับ
ขอดูแขนพี่ฟอสหน่อยได้ไหมครับ โอ้ โอ้โหดูแต่ละทีมนะครับผมน่าจะดุเดือดมากๆเลยอดใจรอไม่ได้แล้วครับผมเพราะฉะนั้นไปเล่นเกมกันเลย
รอบที่หนึ่งใครทำได้ห้าลูกก่อนก็ชนะไปเลย
เย้ สำหรับรอบแรกนะครับผมอย่างที่ส่งตัวแทนมานะขอสอบถามความมั่นใจของแต่ละทีมหน่อยทีม A ครับ
ถึงพวกเขาจะเป็นนักกีฬาเยาวชนทีมชาตินะครับถึงผมจะเป็นคนธรรมดาแต่ผมก็ไม่ธรรมดาแน่นอน
อ่าเพราะฉะนั้นขอเสียงกองเชียร์ทีม A หน่อยแล้ว
สีเหลืองขอทีมขอทีมหน่อย
ขอทีมอะไร
สีเหลืองขอเสียงมาสิ
อันนี้พูดถึงในนักกีฬาอาชีพ
ครับ
ผมไม่ค่อยพูดเยอะให้ตัวผลงานมันตอบแทน แล้วกองเชียร์ผมเนี่ยผมขอเสียงแค่ แค่นี้พอขอเสียงสีม่วงหน่อย โอ้ยโอ้
เอาละครับแม่นีโอเริ่มปัดลูกโป่งไปสักไกลครับนั่นไงคว้าลูกบอลไว้แล้วก็วิ่งตามแทบไม่ทันเลยครับโอ้โหแต่ก็ยังรักษาลูกโป่งไว้ได้นะครับกว่าจะเอาลูกบอลลูกแรกลงตะกร้าได้เนี่ยบอกเลยว่าสภาพทุลักทุเลสุดๆเลยแหละครับ มาร์ครักษาจังหวะค่อยๆวางบอลได้อย่างง่ายดายครับแม่ ส่วนฟอสก็มาแบบเบาๆเลยครับ ในลูกที่สองมาร์คกับฟอสก็มาฟอร์มเดิมครับโอ้โหส่วนนีโอมาฟอร์มใหม่ครับแม่แบบใหม่แบบสับแบบลบไปเลยครับโอ้โหพยายามเอื้อมมือมาเลี้ยงลูกโป่งไว้นะครับแต่ลูกโป่งก็ค่อยๆตกพื้นไปต่อหน้าต่อตาเลยครับแบบนี้เนี่ยต้องจบเกมไปตั้งแต่ลูกที่สองแล้วล่ะนะ ตอนนี้ฟอสเร็วกว่ามาร์คนิดหน่อยเลยครับในเลเวลที่เร่ง speed ตามมาได้เลยครับ แต่นำอยู่ทุกลูกแบบนี้มาร์คจะตามมาทันไหมเนี่ย และฟอสก็วางลูกบอลลูกสุดท้ายลงในตะกร้าได้ก่อนครับโอ้โห
อ่ะ เกิดอะไรขึ้นครับ คนที่มีแววว่าจะชนะมากที่สุดนะฮะ
โอ้กูอาย ไม่น่าเอาแรงฟิสิกส์กับ วอลเลย์บอลมารวมกันเลย คือผมคำนวณแล้วว่า หกวิเนี่ยลูกโป่งจะตก
ครับ
ผมมีเวลาจากจุด A ไปจุด B เนี่ยหกวิพอดี
เออ เออ
แต่ความจริงมันไม่ง่ายอย่างนั้น
เออ
ก็เลยแพ้
เสียท่าเลย
เสียท่าเลย
อายไหม
อายอายอาย
จบ
รอบที่สองใครทำได้สิบลูกก่อนก็ชนะไปเลย
มาถึงรอบที่สองของด่านแรกนะครับผมรอบแรกนะฮะเพื่อนร่วมทีมของพวกคุณทำให้เห็นแล้วว่าตัวอย่างที่ดีและไม่ดีเป็นยังไงเพราะฉะนั้นโปรดนำมา
คุณเน้นไปทางไหนหรือเปล่าเนี่ย
ประยุกต์และปรับใช้นะให้เป็นประโยชน์กับตัวเองให้มากที่สุด
อ่าครับครับสบายใจครับเพราะเรามีสองคะแนนอยู่แล้ว
นะครับผม อ่า
เรียกได้ว่าหนักใจ
น้องพี่น้องพี่
พูดให้มันคึก หนักแน่นหน่อยเว้ย
เพิ่งเหิมเพิ่งเหิมเพิ่งเหิม
เรียกได้ว่าหนักใจ
เออ
เนื่องด้วยเมื่อกี้นะครับเรามีบทเรียนแล้ว
ครับ
กดหกวิของนีโอใช้ไม่ได้จริงๆ
ไม่ดี
เราค่อยๆไปดีกว่า
อ่า
อ่ามั่นใจครับได้แน่นอน
รอบนี้ทุกคนมาแบบ soft ๆนะครับเทียบกับรอบที่แล้วนี่มาแบบระดับ hardcore แล้วครับโอ้โหรอบนี้ขอ soft ใสครับทำบอลลูกแรกได้แทบจะพร้อมกันไปเลยครับแม่ ลูกสองก็ยังไหวครับค่อยเป็นค่อยไปดีต่อใจกันสุดๆแหละครับงานนี้โอ้ย แม่พอเริ่มอยู่ตัวก็ขอออกลีลาสักหน่อยเลยนะบุ๊ก ครับเมื่อเริ่มคล่องก็จะเร่ง speed กันมากขึ้นแล้วครับมีจังหวะให้หวาดเสียวนิดหน่อยครับแน่แต่เกมก็ยังไปต่อได้นะครับ
แรงเชียร์หน่อยเร็วแรงลูกไป
เกมก็ยังดำเนินไปแบบสูสีดูดีครับถ้าไม่เมื่อยก็คงไปได้เรื่อยๆเลยครับ
โอ้ยเหนื่อยแล้วอะ
โอ้ยเหนื่อยแล้วอะ
โอ้ยเอ้ายังไม่ทันขาดคำบุ๊กก็เผลอทำลูกโป่งตกพื้นไปแบบไม่ได้ตั้งใจเลยครับโอ้โหแบบนี้ก็ต้องจบเกมไปที่ห้าลูกนะครับโถโถโถเสียดายฟุดฟุด มาครับตอนนี้เป็นสมรภูมิของเฟิร์สกับข้าวตังครับที่จะต้องมาห้ำหั่นกันแล้วล่ะครับ
เขาตังเอาหน่อยน้อง เอาหน่อยน้อง เอาหน่อยเร็ว
ลูกหลังๆเริ่มไปแบบช้าๆจนมาถึงโค้งสุดท้ายเลยครับตอนนี้เฟิร์สได้เก้าครับเข้าตังได้แปดเหลืออีกแค่ลูกเดียวเท่านั้นครับเฟิร์สจะชนะไปเลยหรือเปล่าครับ
สีสีสี
เอาตามัวแต่ดูลูกโป่งครับไม่มองลูกบอลเลยโอ้ยเอามาผิดสีซะงั้นแบบนี้เข้าตังก็ได้เปรียบแล้วล่ะครับรีบน็อกรอบให้ทันเร็วเร็วเร็วเฟิร์สใช้แรงเฮือกสุดท้ายรีบไปวางบอลอย่างไวเลยครับแม่ก่อนที่เข้าตังจะตามน็อกรอบจนได้ครับโอ้โห คู่นี้สมน้ำสมเนื้อกันสุดๆไปเลยครับ
เกิดอะไรขึ้นครับคุณเฟิร์ส
ครับ
คุณเร็วมากนะ
ครับ
แล้วลูกสุดท้ายเขาหยิบสีม่วงทำไม
มันเป็นการแยกประสาทระหว่างการประคองลูกที่มันลอยอยู่กับหยิบเพราะฉะนั้นตอนหยิบอ่ะเราได้แต่เล็งแล้วหยิบลงไปเลยเราไม่ได้แบบมานั่งเพ่งขนาดนั้นเพราะถ้าเราเพ่งอ่ะลูกนี้มันจะตก
เออ อ่า เออแต่ว่าดีนะด้วยความเร็วของเขานะถึงแม้ว่าจะหยิบพลาดไปนะสีหนึ่งนะครับแต่ว่าก็มาเป็นที่หนึ่งนะครับอ่ะตบมือครับผม